สวัสดีครับผม A Black Magic Thailand วันนี้จะพาท่านมาที่ พระตะบองนะฮะพบกับอาจารย์ซุนเชงลี่นะครับ วันนี้อาจารย์ซุนเชงลี่ จะโชว์อะไรนะฮะ อันนี้คืออะไรอาจารย์ <coughs> อันนี้คืออะไรครับ ไอตัวนี้คืออะไร
ฟันเสือเนี่ย
อ๋อฟันเสือที่อาจารย์เก็บมาตั้งแต่สมัยโบราณใช่ไหมฮะอาจารย์อาจารย์ได้มาจากไหนครับ
ฟันเสือ ฟันเสือ ฟันเสือสมัยโบราณนะ ฟันเสือนี่ฟันเสือจริงๆนะ
อาจารย์ได้มาจากไหนครับ อันนี้จากที่ไหนฮะเนี่ย
ฟันเสือจริงๆนะฟันเสือจริงๆนะ
ฟันเสือจริงๆใช้
มีสาระสำคัญนะ
อ่า
คาระทำก็ทำไม่ได้ทำคนไอ้นี่ก็ทำไม่ได้คาระทำก็ทำไม่ได้นี่นะ
อ๋อ อ๋อ
กระทำก็ทำไม่ได้ทำคนไอ้ก็ไม่ได้
อ๋อทำไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เนาะอาจารย์ลองเป่าดิว่ามันเป็นยังไงอะ
ว่าตอนนี้ก็
มันเป่าดังปี๊ดป่ะฮะไม่นะเป่าอย่างนี้ป่ะ
ตอนนี้เนี่ย สิ่งนะ สิ่งนะฤทธินะฤทธิบารมีนี่ก็เต็มตัวในสิ่งเนี่ย
ครับผม อ๋อพารมี ครับผม
สิ่งนะ
มีสิงอยู่ในตัวใช่ไหมฮะ
นั่นไงจริงก็ตามตัวเอง
อืม เราทำตัวเองอ๋อ อ๋ออันนี้ก็คือการของไล่อะ
การทำนะกระทั่งคนไอ้ก็ทำไม่ได้นะก็ทำไม่ได้ก็กระดาตามกระเป๋านี่ก็ทำไม่ได้
ไล่ของ อืมอ๋อทำไม่ได้เลย อืม
ทำไปก็มีบารมีก็
เนี่ยโอ้โหเมื่อกี้อาจารย์ก็เขียนให้ผมนะโอ้โหเป็นรูปยันเลยนะฮะ
มาเธอตัวนี้ ก็มีเธอตัวเองนี่
อันนี้ก็เขี้ยวเสืออาจารย์ให้ผมนะอ๋อคุณเจริญเจริญครับอาจารย์ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาไปครับครับ ครับ